ตั้งเส้นชัยไว้ว่าอยากจะไปจบฮาฟมาราธอนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นนะครับก็เกิดขึ้นในวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งนะฮะแล้วก็ขึ้นไปร้องเพลงกับเพื่อนแล้วก็สนุกสนานกันมากนะครับตอนนั้นเป็นเพลงตาสว่าง เพื่อนคนหนึ่งก็กระโดดลงมาจากเวทีผมก็กระโดดลงมาด้วยนะครับแล้วก็รู้สึกเลยครับว่าขามันลงมาแล้วมันไม่เท่ากันแล้วก็ขาขวาเนี่ยมันเหมือนตรงส่วนข้างๆเข่ามันมีความรู้สึกเคลื่อนลึกนิดนึงนะฮะ หลังจากนั้นก็เริ่มรู้สึกว่ายืนไม่ได้พอไปตรวจเนี่ยแล้วก็ไป MRI นะครับผลก็ออกมาว่าที่บริเวณเข่าขวามีเอ็นไขว้หน้าที่มันขาดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับแล้วก็พอมาปรึกษากับคุณหมอพรเทพม้ามณีนะครับคุณหมอก็อ่านผล MRI ให้ฟังว่านอกจากไอ้เจ้าเอ็นไขว้หน้าที่ขาดแล้วเนี่ยก็ยังมีส่วนของหมอนรองกระดูกบริเวณหัวเข่าเนี่ยนะครับที่ได้รับบาดเจ็บไปด้วย ซึ่งก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ คุยกันก็คือทางเลือกที่1ถ้าจะไม่ผ่าตัด แต่ก็อาจจะต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตเนี่ยมากขึ้นนะครับอาจจะวิ่งไม่ได้เหมือนเดิมเสียทีเดียวนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ฟังคุณหมอแล้วผมก็รู้สึกเป็นห่วงตัวเองนิดนึงนะครับก็คือคุณหมอบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้แบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยโอกาสที่เขาจะเสื่อมก่อนวัยอันควรเนี่ยก็ เป็นไปได้หรือจริงๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะฮะก็เลยคิดว่า ในเมื่อเรายังสามารถที่จะรักษาร่างกายได้นะครับก็เลยอยากจะกลับไปใช้ชีวิตเนี่ยให้มันใกล้เคียงกับเดิมให้มากที่สุดนะครับก็คือจริงๆแล้วก็อยากจะวิ่งให้ได้อยู่นะครับเพราะว่าผมก็มีความสุขกับการวิ่งมากๆนะฮะคำหนึ่งที่เคยคุยกับคุณหมอที่โรงพยาบาลกรุงเทพไว้เหมือนกันก็คือคำว่า quality of life นะฮะหรือว่าคุณภาพชีวิตเนี่ยมันอยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยให้คุณค่ากับเรื่องไหนเนี่ยมากนะครับแล้วก็จริงๆแล้วคุณภาพชีวิตเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับร่างกายจิตใจของเราด้วยเหมือนกันถ้าเกิดว่าร่างกายเราเนี่ยยังแข็งแรงสมบูรณ์เราก็คงจะมีชีวิตที่มีความสุขกับตัวเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำกิจกรรมบางอย่างแล้วร่างกายมันไม่สามารถจะทำได้แล้วเนี่ยบางทีมันก็อาจจะรู้สึกแย่ๆเซ็งๆนะครับก็เลยตัดสินใจที่จะผ่าตัด ในบริเวณของเอ็นไขว้หน้าเข่าข้างขวานะครับแล้วก็รวมถึงหมอนรองกระดูกที่ได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้ด้วยครับ ใจจริงก็มีความรู้สึกกลัวแล้วก็กังวลด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอได้มาเจอกับคุณหมอโต้งนะฮะอย่างแรกเลยก็รู้สึกว่าคลายกังวลไปนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเจอผู้เชี่ยวชาญแล้วคนที่เชี่ยวชาญเนี่ยเขารู้สึกกับไอ้เจ้าสิ่งที่เขากำลังจะทำแล้วเรารู้สึกเป็นกังวลอยู่เนี่ยว่ามันเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆเหมือนกับเขาก็ทำอยู่ทุกวันนะครับแล้วก็ไม่เป็นไรสบายอะไรแบบนี้นะฮะเราก็มีความรู้สึกคลายกังวลไปได้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคิดว่าการให้บริการนะฮะแล้วก็บรรดาบุคลากรของทางโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่เรากำลังจะได้เจอเนี่ยมันก็มีความเบาใจเนี่ยมากขึ้นมากนะครับวันนี้รู้สึกประทับใจกับการบริการมากๆนะครับเพราะว่าทุกคนที่ได้ไปเจอเนี่ยก็ยิ้มแย้มเป็นกันเองแล้วก็ให้บริการอย่างสุภาพมากๆเลยนะครับ การตรวจการอ่านผลออกมาเนี่ยก็เป็นไปอย่างรวดเร็วมากๆนะครับ พอมาวันนี้แล้วความกังวลความกลัวก็ลดน้อยลงนะครับก็ คิดว่าน่าจะพร้อมแล้วล่ะครับตอนนี้อาจจะไปกลัวอีกทีตอนที่กำลังจะถูกเข็นเข้าห้องผ่าตัดครับเดี๋ยวตอนนั้นก็ไปลุ้นกันอีกทีครับ ครับผมตอนนี้ก็อยู่หน้าห้องผ่าตัดแล้วนะครับ ก็ เอาจริงก็หวิวๆครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอเข็นออกมาก็ น่าจะกลายเป็น คนที่มีเอ็นไขว้หน้าข้างขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คิดว่ารอ หลับไปฮะเพราะว่าหลังจากหลับแล้วก็คงไม่ต้องลุ้นนะฮะตอนนี้ก็จะวิวๆนิดนึงครับ ก็รอติดตามตอนออกมาครับผม ก็หลับสบายเลยครับ ไม่รู้อะไรเลย รู้สึกดีนะครับที่แบบตื่นมาเขาบอกว่าเสร็จแล้ว เออ รอดแล้ว
สวัสดีครับเอ๋
ครับผม
ก็วันนี้วันผ่าตัดวันที่2แล้วเนาะ
ครับผม
ความชาอะไรต่างๆหายหมดแล้วครับเอ๋เจ็บไหมครับ
ครับผม ตั้งแต่ออกจากห้องผ่าตัดผมแทบจะไม่รู้สึกปวดเลยนะฮะ
อ๋อครับครับดีมากดีมากเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ใช้การ
ครับ
รักษาแบบการบล็อกเส้นประสาทอะไรต่างๆพวกเนี้ยมันจะเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าจริงๆแผลมันเล็กนิดเดียวแต่ว่าข้างในที่เราทำเนี่ยเราทำค่อนข้างเยอะการผ่าตัดก็
อืม อืม
เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ซ่อมหมอนรองกระดูกบริเวณรากหรือบริเวณรูท ให้แล้วก็ทำ ACL ขึ้นมาใหม่ให้เอนะครับโดยใช้แฮมสตริงก็น่าจะเรียบร้อยดี
ครับ ครับ ครับผม
นะครับ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีของการผ่าตัดมันค่อนข้างที่จะแม่นยำแล้วก็ precise มันก็จะทำให้เข่าเนี่ยกลับมาใช้งานได้ตามปกติ และที่สำคัญก็คือ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำการผ่าตัดตัวเนี้ย หัวเข่ามันจะเสื่อมเร็วก่อนกำหนด
หมอนรองกระดูกตรงเข่าเนี่ยฮะ
ครับสำคัญ
ถ้าเกิดว่ามีใครบาดเจ็บเนี่ยวิธีการรักษามันคืออะไรฮะ
หมอนรองกระดูกซ่อมแซมตัวเองไม่ได้ เช่นเดียวกันกับ
อื
ACL เหมือนกัน
ม
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะต้องผ่าตัดก็เกือบ
อืม
100% เหมือนกัน ถ้าเกิดมีการฉีกขาดของหมอนรองกระดูก
อื ม ครับ
ร่วมด้วย หมอนรองกระดูกกับ
อืม
ACL มันมักจะฉีกร่วมกันนะครับ
มีเพื่อนถามมาครับว่าเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีสิทธิ์ไหมที่ ACL มันขาดโดยที่เราไม่รู้เนี่ยฮะ
โอกาสน้อย
อื
มันจะต้องมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก่อน
ม วันนี้คุณหมอดูแผลแล้วเป็นไงบ้างครับ
แผลดีครับ
อืมครับ
แผลเล็กดี
<laughs>
<laughs> ก็ดูไม่บวมไม่อักเสบอะไรนะครับ คุณเอ๋ก็ต้องดูแลแผลให้ดี
ครับ
อย่าให้โดนน้ำ
นี่คือการดูแลหลังจากนี้ก็มันต้องมีตัดไหมอะไรอย่างนี้ด้วยไหมฮะ
ไม่ต้องครับ ผมเย็บเป็นไหมละลายไว้
อืม
ก็ ครบสัก 7-10 วันเราก็มาเอาไอ้ที่ปิดแผลออก แล้วก็เราก็ดูส่วนจากข้างในอย่างเดียว
ครับ
ทางคุณหมอกายภาพบำบัดกับทีมนักกายภาพบำบัดก็จะคอยดูแลฟื้นฟูให้กล้ามเนื้อมันกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้เราไม่รอให้เอ็นมันซ่อมแซมตัวเองให้เรียบร้อยก่อน
อืม
แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงทีหลังตามมา
อืม ครับ
เราก็จะทำคู่ขนานกันไป
อืม
เมื่อถึงวันที่เอ็น ACL มันพร้อมที่จะใช้งาน กล้ามเนื้อเราก็พร้อมที่จะใช้งานไปในขณะเวลาเดียวกัน
อื มครับผม
หลังจากที่เอออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็จะมีการ ติดตามผลการรักษา ก็คือต้องดูแผลดูอะไรให้ดี ไม่ให้มีการติดเชื้อข้อเข่า
อืม
ซึ่งพบปัญหาได้บ่อยก็คือเข่าติด
อืม
งอไม่สุดเหยียดไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าปัญหาอย่างอื่น
อืม
คุณเอก็อาจจะต้องมาเจอผมในสัปดาห์หนึ่ง
อืมครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะนัดกันเป็นเรื่อยๆ แต่ว่าตอนเนี้ยผมก็จะส่งต่อการดูแลของคุณเอให้คุณหมอกายภาพบำบัด
อืมครับผม
นะครับ
อยากบันทึกความรู้สึกไว้นะครับว่า พอกายภาพครั้งแรกก็ เอาจริงๆก็คือท้อใจอยู่นิดนึงเหมือนกันว่าร่างกายเราอ่อนแอลงพอสมควรนะครับแต่ก็พอ นักกายภาพลองให้ยกขาดูสัก 2-3 ครั้งครับก็เริ่มยกได้เอง ก็ดีใจมากนะฮะจริงๆแบบดีใจ น้ำตาคลอเลย <laughs> เพราะว่า มันเหมือนแบบ ตอนนี้ทำอะไรได้เองนิดนึงก็ดีใจแล้วนะครับแล้วก็เมื่อเช้าก็ได้ไป ลองใช้ไม้ค้ำนะครับแล้วก็เดิน ขึ้นบันได ก็ไม่ง่ายนะครับสำหรับผมก็อาจจะยังต้องฝึกอีกเยอะเหมือนกันนะฮะ ความรู้สึกตอนนี้ก็คือว่า เหมือนกลับไปเริ่มต้นเดินใหม่เลยนะฮะเหมือนเด็กน้อยที่หัดเดินนะครับ ก็ค่อยเป็นค่อยไปครับผม สิ่งหนึ่งที่ได้คิดนะฮะจากการทำกายภาพครั้งแรกๆก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะเร่งการฟื้นตัวได้สิ่งที่ทำได้ก็คือรักษาวินัยนะครับพยายามที่จะทำมันให้บ่อยนะครับแต่ว่าร่างกายมันก็คงจะค่อยๆฟื้นตัวไปตามเวลาของมันทำให้เราได้ตระหนักนะครับว่าจริงๆแล้วชีวิตปกติมันดีมากๆนะครับแล้วเราก็คิดถึงชีวิตปกติมากเลยในตอนนี้ครับ ครับวันนี้ก็มาทำกายภาพที่บาเซมนะครับเป็น ครั้งที่3แล้วนะครับ นักกายภาพนะครับกำลังใช้ไฟในการกระตุ้นกล้ามเนื้อครับก็เราก็ต้อง เกร็งเพื่อที่จะทำให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือใช้เลเซอร์ในการช่วยทำให้ลดการอักเสบครับผม
ตอนนี้พี่ว่าเราใช้ไม้ข้างเดียวเนี่ยมันไม่ต่างกับการไม่ใช้ไม้แล้ว พี่ขอเอาออกเลยนะ
ครับผม
แล้วเอเดินเป็นธรรมชาติเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวพี่อยู่ด้วย
ครับผม
พี่ทิ้งไม้ไว้ตรงนี้เลย นะ โอเคป่ะ
โอ้ ดีมากฮะ
รู้สึกดีมากเลยไหม
ใช่ <laughs> ดีใจมากครับ เย้ หวังว่าจะได้ไปถึงเส้นชัยฮาล์ฟมาราธอนในวันใดวันหนึ่งครับ